แรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 11 ครับ มีผู้เข้าร่วมถึง 60 คัน 200 คน เป้าหมายปลายทางของเราในปีนี้มาอยู่ที่เขาหลักจังหวัดพังงาครับ แรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมเนี่ยเกิดจากชมรมนักข่าวสุราษฎร์ธานีครับได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปี 2551 แล้วก็ไปในกลุ่มของนักข่าวประมาณ 20 คันครับไปแล้วก็ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ปรากฏว่าเมื่อมีครั้งที่1เนี่ย ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนที่เป็นคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักข่าวอยากจะมาร่วมกิจกรรมด้วยก็ทำให้เกิดแรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ต่อเนื่องจนมาปัจจุบันครับจาก 20 คันจนปีนี้ปี 2565 เนี่ยเป็นครั้งที่ 11 ครับมีผู้เข้าร่วมถึง 60 คัน 200 คน นับว่าประสบความสำเร็จในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับโครงการแรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมครับชื่อก็บอกครับว่าท่องเที่ยวเส้นทางธรรมคำว่าธรรมเนี่ยมี2อย่างครับธรรมแรกคือธรรมะครับธรรมะเราก็จะไปในพื้นที่วัดมัสยิดหรือแม้แต่สถานที่ที่เป็นทางศาสนาต่างๆครับธรรมที่2คือธรรมชาติครับอย่างเช่นปีนี้ครับเราเน้นจุดหมายปลายทางด้านธรรมชาติคืออุทยานแห่งชาติเขาศกให้พี่น้องชาวสุราษฎร์ที่รักในกิจกรรมแรลลี่เนี่ยได้มาล่องห่วงยางในอุทยานแห่งชาติเขาศกศึกษาธรรมชาติเขาศกเป็นต้นครับ แรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมจัดขึ้นต่อเนื่องโดยได้รับการสนับสนุนนะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยปีนี้ต้องบอกว่าร่วมกันทั้งททท.สุราษฎร์และททท.พังงาซึ่งเป้าหมายปลายทางของเราในปีนี้มาอยู่ที่เขาหลักจังหวัดพังงาครับ ในการรวมคนกันเยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นกิจกรรมใหญ่ที่เติบโตขึ้นมาแต่ละปีแต่ปีผ่านกาลเวลาถึง 11 ครั้งเนี่ยต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญของการท่องเที่ยว เห็นความสำคัญของการประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดปลายทางที่เราไปในแต่ละปี แล้วก็พันธมิตรที่อยู่คู่กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นโค้กหาดทิพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แล้วก็บริษัทย่อยๆอีกหลายบริษัท แต่ส่วนปีนี้ที่เป็นสปอนเซอร์หลักใหญ่นะครับนั่นก็คือคุณแม่วันนีไทยพาณิชย์นะครับจากสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะงันท่านได้มาช่วยปิดช่องโหว่ด้านค่าใช้จ่ายให้กับแรลลี่ในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ผมในนามของประธานชมรมนักข่าวสุราษฎร์ธานีและในนามของผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันแรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมก็มีความประทับใจในผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความประทับใจในผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้กิจกรรมดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นการท่องเที่ยวเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เรามาเที่ยวมาสนุกแต่มันเป็นการประชาสัมพันธ์เป็นกิจกรรมที่กระจายสู่พี่น้องประชาชนให้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยของบ้านตัวเองมากยิ่งขึ้นหากท่านสนใจรูปแบบการท่องเที่ยวแบบแรลลี่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมก็สามารถจะติดตามข่าวสารและสมัครได้ที่ชมรมนักข่าวสุราษฎร์ธานีเราจัดขึ้นแค่ปีละ1ครั้งครับและพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ